ช่วงนี้เราจะมาตอบคำถามที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาอย่างมากมายครับว่า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ นั้นจะสามารถนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยได้เลยหรือไม่ ภายหลังที่ Honda ได้มีการยกเลิกการพัฒนา ซี บี อาร์ สามร้อย ดับเบิลยู อาร์ ไปอย่างน่าเสียดาย หลายคนสอบถามเข้ามาครับว่าใบขับขี่ Big Bike จะเริ่มต้นใช้เมื่อไหร่หรือว่าอย่างไร และหลายท่านก็สงสัยครับว่า Big Wing โชว์รูม Big Bike ของ Honda นั้นจะสามารถนำเข้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ ได้หรือไม่ วันนี้มาลองฟังคำตอบกันดูครับ ข้อที่หนึ่งก็คือว่า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ นั้นจะไม่มีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยอย่างแน่นอน เหตุเพราะว่า Honda เมืองไทยนั้นมีความเป็นเอกเทศ และไม่เคยมีนโยบายนะครับในการนำเข้าจากอินโดนีเซียแม้แต่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นโปรเจกต์ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ เป็นโปรเจกต์ของอินโดนีเซีย ถ้า Honda เมืองไทยจะทำขึ้นมาต้องทำขึ้นมาใหม่ครับ เป็น ซี บี อาร์ สามร้อย ดับเบิลยู อาร์ และเมื่อมีการยกเลิกไปแล้วนะครับ โอกาสที่ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ จะเข้าสู่เมืองไทยด้วยการนำเข้านั้นเป็นไปไม่ได้เลย ส่วนหลายคนนะครับที่อยากให้ Big Wing ของ Honda นำรุ่น ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ มาขายในแบบรถ Big Bike คำตอบก็คือว่าเป็นไปไม่ได้เช่นกันครับ เพราะว่านโยบายของ Big Wing นั้นจะเป็น Big Bike เพียงอย่างเดียว ก็หมายถึงว่ามอเตอร์ไซค์ต้องมีขนาดเครื่องยนต์ที่มากกว่า สี่ร้อยซีซี ขึ้นไปเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้น ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ มีเครื่องยนต์เพียงแค่ สองร้อยห้าสิบซีซี จึงไม่สามารถขายได้ใน Big Wing ครับผม ขณะนี้นะครับการตลาดของ Honda มุ่งทิศทางไปยัง ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ เพื่อพัฒนาหรือว่าทำการตลาดออกมาต่อสู้กับ Ninja สี่ร้อย นับจากนี้ไป เพราะฉะนั้นนะครับหลายคนที่เฝ้ารอคอย ซี บี อาร์ สามร้อย ดับเบิลยู อาร์ นั้นวันนี้ทุกอย่างเป็นไปไม่ได้แล้ว ทิศทางตลาดมีการเปลี่ยนแปลง โดย Kawasaki นั้นได้มีการเปิดตัวรุ่น Ninja สี่ร้อย Honda น่าจะมีการแก้เกมนะครับด้วยการนำ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ พัฒนาออกมาเป็นรูปโฉมใหม่ในอนาคต ซึ่งจะสามารถต่อกรกับ Ninja สี่ร้อย ได้อย่างสบายๆ หลายท่านสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับใบขับขี่ Big Bike ครับว่าจะมีการประกาศบังคับใช้เมื่อไหร่ หรือว่าอย่างไรกันแน่ คำตอบก็คือขณะนี้อธิบดีกรมการขนส่งทางบกได้มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามีการเกษียณเกิดขึ้น ดังนั้นต้องรอให้อธิบดีคนใหม่เข้ามาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันก่อนครับว่าจะสามารถประกาศบังคับใช้ได้เมื่อไหร่อย่างไรกันแน่ หรือจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรในอนาคตนั้นไม่มีใครตอบได้ในขณะนี้ครับ หลายคนสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับ Ninja สี่ร้อย ว่าอยู่ในขอบเขต Big Bike หรือไม่ คำตอบก็คือว่า Ninja สี่ร้อย นั้นมีปริมาตรไม่ถึง สี่ร้อยซีซี ไม่จัดอยู่ในกลุ่ม Big Bike เพราะฉะนั้นนะครับผู้ขับขี่ไม่ต้องทำใบขับขี่แบบ Big Bike แต่อย่างใด ใบขับขี่ธรรมดาก็สามารถขับขี่ได้โดยปกติครับ ส่วน ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ หรือรถมอเตอร์ไซค์ตระกูล ห้าร้อยซีซี ของ Honda นั้นต้องทำใบขับขี่ Big Bike เพราะว่ามีเครื่องยนต์ที่เกินกว่า สี่ร้อยซีซี ขึ้นมา นับจาก สี่ร้อยหนึ่ง ขึ้นมานะครับคือ Big Bike เพราะฉะนั้น หลายคนที่เป็นห่วงว่านะครับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นั้นจะเสียเปรียบ Ninja สี่ร้อย ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าข้อดีของใบขับขี่บิ๊กไบค์นั้นก็คือสามารถวิ่งขวาได้วิ่งช่องทางด่วนพื้นราบได้แต่ว่าทางด่วนลอยฟ้านั้นน่าจะทำได้ยากครับซึ่งผมมีความเชื่อครับว่าถ้าใบขับขี่บิ๊กไบค์ระบุออกมาชัดเจนว่าวิ่งขวาได้วิ่งช่องทางด่วนพื้นราบได้แล้วก็กลุ่มบิ๊กไบค์ทุกรุ่นทุกประเภททุกยี่ห้อน่าจะขายดีขึ้นมาทันทีแม้ว่าใบขับขี่นั้นจะทำยากกว่าใบขับขี่ธรรมดาก็ทั่วไปก็ตาม หลายคนถามเข้ามาว่าแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าคันไหนบิ๊กไบค์หรือไม่บิ๊กไบค์ ง่ายๆครับจะมีการเปลี่ยนแปลงป้ายทะเบียนคนละสีเพื่อระบุชัดเจนว่าคันไหนคือบิ๊กไบค์คันไหนคือรถธรรมดา คงต้องมาลุ้นกันต่อไปครับว่าใบขับขี่บิ๊กไบค์นั้นจะสามารถบังคับใช้ได้เมื่อไหร่กันแน่และจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขต่างๆอีกหรือไม่ มาติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อไปในอนาคตครับ